นี่กล้อง สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านหน่อย นายฟังฉันรู้เรื่องไหมจอห์น You do understand me? Can you speak Thai? ไม่เป็นไรนะเพื่อน เราจะอยู่ด้วยกัน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน อยู่กับผม X คอร์ดคอร์ดคอร์ดช่วงนี้ผมกำลังบ้าเห่อ VR มากนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Bonework จริงๆ เรียกว่ารีวิวไม่ได้หรอก คือวันนี้เราจะมาเล่นไร้สาระกัน เพราะว่าไอเกม Bonework เนี่ย มันเล่นได้หลายอย่างมาก แล้วคือแบบผมลง mod มาเยอะแยะเลยเว้ยทุกคน ผมลง mod มาเยอะมาก ดูปืนผม นี่ปืน mod เนี่ยใส่ได้หมดเลย แล้ววันนี้เราจะเสกอะไรหลาย ๆ อย่างมาเล่นกัน พื้นที่ตรงนี้มันไม่เจ๋งเลย เห็นว่ามันเป็นแค่แบบห้องธรรมดา เดี๋ยวเราจะไปที่เมนูนี้กัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาห้องเจ๋ง ๆ กันดีกว่าเนาะ ที่นี่เป็นบ้านของผมเองทุกคน ที่ผมคิดไว้นะ หลังจากที่ผมตายแล้วนะ ผมจะมาอยู่ที่นี่แหละ ผมจะมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ครับ ที่นี่เลย ผมจะใช้ชีวิตกับลูกเมียที่นี่ คือฉากเขาทำออกมาสวยมากนะ ดูดิทำมาค่อนข้างโอเคเลย ตรงนี้มีน้ำพุด้วย น้ำพุ ขออนุญาตซดน้ำหน่อย ชื่นอกชื่นใจ เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันดีกว่าโอ้บ้านมีแค่เนี้ย มีแค่นี้เองเหรอ ที่เรามีแค่นี้เองเหรอ เขาแถมปืนมาให้อันหนึ่งด้วย ปืนนี้ผมเรียกมันว่าปืนโดเรมอน มันจะสามารถเสกอะไรก็ได้ ออกมาจากปืนนี้ อย่างเช่น ผมอยากได้ปืนแล้วก็บอกหนึ่ง ผมก็จะเลือกก่อน ผมได้ AK74U มาใช้แล้วทุกคน ปืนนี้นะครับต้นกำเนิดมาจากรัสเซีย แต่กูไม่มีกระสุน ขอเสกกระสุนแป๊บนึง นี่คือปืนสัญชาติรัสเซีย ใส่เข้าไป AK74U นะครับ สวยมาก สวัสดีครับผมคิวเซนไฟเยอร์ วันนี้จะมาทดลองปืนกันนะครับผม แรงดีดค่อนข้างเอาเรื่องเลย จริงๆมันไม่ได้ดีดหรอกคือกูดีดเอง จริงๆยิงอย่างนี้ก็ได้ แต่เพื่อความสมจริงไง เข้าใจป่ะ เราเล่น VR มันก็ต้องสมจริงหน่อย มันก็ต้องแบบ โอ้คุมปืนไม่ได้นี่มันต้องอย่างนี้ใช่ป่ะ เวลายิงปืนต้องยืนท่านี้ใช่ป่ะก็เป็นปืนที่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรีวิวปืนกระบอกอื่น ตามสบายครับ หยิบน้ำชงน้ำชามากินได้เลยตามสบาย ถ้าเกิดว่าใครเมื่อยก็มานั่งเก้าอี้นี้ได้ กูหยิบเก้าอี้ได้ด้วย สุดยอดไปเลย เบาะนี้ไม่สวย ผมจะเอาออก โอ้ยเก้าอี้ค่อนข้างหนักเลยทุกคน เอาเบาะออกไปไม่ชอบ นั่งตามสบายนั่งที่พื้นนั่งที่พื้นก็ได้นั่งเลยเนี่ยนั่งตามสบายครับทุกคน ตามสบายนั่งที่พื้นได้เลย เอาปืนอื่นออกมาเล่นกันดีกว่าไซอาร์มตัวนี้เจ๋งไหม เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้ เฮ้ยได้อยู่เอาซี่มาดูสิไอ้พวกนี้คือปืนเก่าๆที่เราเคยเล่นไปแล้วนี่ ใช่ไหม นี่ต้องเป็นปืนใหม่ๆอันนี้ปืนอะไรวะ อุ้ย แจม โอ้ nice โอ้ เราจะเริ่มจาก สกากันก่อน สกานะครับ สัญชาติอเมริกัน ดึงคันหลังตรงไหนวะตรงนี้ด้านข้างนี่มันจะอยู่นี่ ใช้ได้ ลองยิงดูนะ เสียงเพราะน่าดูนะครับ ปืนมันดีดไงนิดนึง ต่อไปปืนพก ปืนนี้หลายคนก็คงเห็นบ่อยแล้ว มันคือกล็อก เราเล่นในเกมเนื้อเรื่องมาแล้ว Very good เราจะต้องพาแขกรับเชิญของเรามาก่อน ไหนลองดูซิเขาคนนี้จะก้าวร้าวไหม โอ้ คุณเห็นแขกรับเชิญของเราไหมครับเขายืนอยู่ตรงนู้นแต่เขายืนอยู่ไกลเหลือเกินเราจะเดินเข้าไปหาเขาสักหน่อย เฮ้ย หวัดดี หวัดดี เป็นยังไงสบายดีไหม ยินดีต้อนรับสู่บ้านของผมมิสเตอร์จอห์น จอห์น นี่กล้อง สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านหน่อย นายฟังฉันรู้เรื่องไหมจอห์น You do understand me? Can you speak Thai? ไม่เป็นไรนะเพื่อนเราจะอยู่ด้วยกันแต่นายขยับมาตรงนี้ก่อนนายอย่าไมเคิลแจ็คสันดิ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาจอห์น จะมองกูทำไมกูบอกให้มึงมองกล้อง จอห์นหลังจากนี้นายกับฉันจะเป็นเพื่อนกันเราจะคุยกันทุกเรื่องจอห์นนี่คือบ้านของเรา หันไปดูสิจอห์น จอห์นหันไปดู จอห์น เห็นบ้านไหมจอห์น นี่คือบ้านของเรา นายจะทำอะไรก็ได้กับบ้านหลังนี้ แต่นายห้ามทำร้ายฉันเพราะงั้นวันนี้นะจอห์น ฉันเนี่ยจะมีงานให้นายทำ แค่ให้นายยืนอยู่เฉยๆจอห์น นายก็ขยับไปตรงนู้นสิจอห์น อยู่ตรงนี้ จอห์น นายยืนอยู่ตรงนี้จอห์น ดีมากโอ้โห position เยี่ยมเลย ขอแบบนี้เลยนะขอแบบนี้เลยนะ เอาละครับท่านผู้ชม เราได้คนที่จะมาทดสอบปืนกับเราแล้วนี่คือมิสเตอร์จอห์นนะครับ จอห์นอยู่คนเดียวคงเหงาครับเดี๋ยวเราจะเอาจอห์นคนที่สองมา เฮ้ยนี่ไม่ใช่จอห์น นี่มันไม่ใช่จอห์นนี่ เพื่อน อย่าทะเลาะกันไม่เอาไม่เอาอย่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 าทำอย่าทำจอห์นอย่าทำจอห์นไม่เอาไม่เอาไม่เอาหยุดก่อนหยุดก่อน ไม่เอาอย่าทะเลาะกันทำไมเราเป็นเพื่อนบ้านกันแท้ๆอย่าต่อยดิ กูบอกมึงว่าอย่าต่อย พูดไม่รู้เรื่องเหรอ จอห์น มึงฆ่าจอห์นกู มึงฆ่าจอห์นกูเหรอมึงฆ่าจอห์นกู มึงบังอาจทำเพื่อนคนแรกในบ้านหลังนี้กูตายมึงก็ตายตามไปด้วยเลย อยากจะให้รักกันแท้ๆไม่น่าทำแบบนี้เลยเพื่อน อันนี้คืออะไรวะ <laughs> ทุกคนเฮ้ยจอนมันโดดใส่ผม จอนอย่าทำแบบนี้จอนนายอย่าโดดใส่เราเพื่อนมันน่ากลัวรู้ไหมเราจะเอาคืนนายหนึ่งทีและนายสัญญากับเราว่าเราจะหายกัน รู้สึกยังไงบ้าง เวลากระโดดใส่คนอื่นน่ะ อย่านะ ถ้าโดดใส่อีกที มึงโดนนี่แน่ เฮ้ย กูบอกว่าอย่าโดดใส่ไง มาดิ มาดิ โดดขึ้นมากูเตือนแล้วนะ กูเตือนมึงแล้วจอนกูบอกว่าอย่าทำ กูบอกมึงว่าอย่าทำอย่าทำอย่าทำเข้าใจไหม จอนตายแล้วทุกคน ไม่มีใครรักผมเลย แม้แต่จอนที่มาแต่หัว อมเข้าไป อมเข้าไป ระเบิดหัว จอนตายไปแล้ว และนี่ก็คือ Boneworks VR ครับทุกคนผมรอภาค 2 อยู่ยังไม่มาสักทีแต่วันนี้ก็สนุกมากนี่ก็คือเอาเป็นว่ามันคือคลิปตัวอย่างที่ผมทำฉากเขียวขึ้นมาเพื่อที่อยากจะทำเกมแบบเนี้ยแต่คุณก็เห็นว่าการทำเกมบางทีภาพมันก็ไม่ได้เนียนถูกปะแต่ว่าผมกำลังศึกษา Unreal Engine อยู่แต่ว่านี่ก็คือการเริ่มต้นที่ดีครับมันคือการสร้างสถานที่จากฉากเขียวแล้วเราก็จะสามารถไปอยู่ที่ไหนก็ได้กล้องก็สามารถแพนได้หมดไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายทางขวาคือเราทำได้หมดเลยเพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังเนียนไม่พอเดี๋ยวเราจะทำให้มันเนียนกว่านี้อีกอวยพรให้ผมประสบความสำเร็จด้วยนะครับยังไงวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันอีกอย่าลืมตามครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม